โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม VY กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็จะมาลงแรงจัดอนาถนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ 4,700 แล้วนะครับผมนะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับผมนะฮะก็สุ่มแชทโลกกันก่อนเลยปั๊บอ้าวเต็ม เฮ้ย ปึ๊บเต็ม เอาพี่ โอเค ก็ skill เราก็จะเลือกเป็นกองไฟแล้วกันนะครับ skill นี้ก็ตัวนี้แหละครับผมนะฮะ ก็ตามนี้ครับผม set item ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะฮะ ก็เขาไม่กดเราก็ออกนะครับแค่นั้นนะ ก็ ออกครับ กด โอเค ไปเลยสวยครับพี่ กดแล้วสลา มัดยูนิคอร์นครับผม ในกิจกรรมครั้งแรก ลดสูงสุด 50% นะแต่เราไม่มีตังค์เราก็เลยไม่เล่นนะครับ เรามีตังค์เราไม่มีตังค์เราเลยไม่เล่น นะโอ้โห อ๋อ ไม่ครับผมชุดคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอะไรไม่รู้นะครับผมนะไปเดาเองนะครับ เราจะเจอโหมดอะไรกันน่าจะเป็นโหมดไอ้นั่นมั่งโหมดใหม่อะ ไปดูกันว่าเกมนี้เราจะตึงแค่ไหนครับผมไป นี่เดาถูกเฉยครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โหมดใหม่ ไปพาโดดเลยครับเบอร์3ใจเราอยากเล่นอันนั้นอ่ะ VSS อ่ะนะ ปืนแม่งอย่างโกงเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะครับพี่ ก็มีเสียงฝนเสียงอะไรเข้ามาก็ เข้ามารบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม โทษโทษโทษคิดนานไปหน่อย
ไปตรงนั้น
เฮ้ยแล้วลงจังหวะนี้ทีมลงแยกครับผม2โตนะฮะ เราก็มาช่วยเบอร์4กันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับไป ไอ้เหี้ย เอานกมาปะเนี่ยทำไมมันลงไวจังอ่ะ ลงโคตรเร็วเลยทุกคน โอเคลงด้านล่าง แต่เลยยี่หมานะปืนปืนปืน สวย เชี่ย ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งครับทุกคน ไปต่อ อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ล่างก็อยู่บนอะ ฮิชา ผมไม่ได้ยินเสียงอะเนาะ สัส วิ่งครับผมจังหวะนี้ โอเคเจอแล้ว ฟากนู้นเลยอ่ะ เฮ้ยถึงว่ะ ดาวครับผม ตายครับ
Double kill.
ลูดหมดแม็กบอกเลย ลูดหมดอ่ะ ไอ้บ้า เปลี่ยนปืนเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะลูดให้หมดแม็กเลยอ่ะ โอเคขอบคุณ อันนั้นมันไม่มีหรอ VSS อ่ะ เชี่ย ขอเป็นอันนั้นก็ได้เดี๋ยวเราไปอัพเอง นะ ใช่มันไม่มีให้เราเลยว่ะทุกคน V O O V S S เนี่ยมันไม่มีให้เลยว่ะ อุ้ย นี่มาว่ะร้านค้าสัตว์ คอซ่าเด ไม่มีไม่ <laughs> มีหาอะไรล่ะไม่มี VSS ก็กอซ่าเดี๋ยวรออะไรอะ กอซ่าเอ็กพี่มาแล้วจ้า เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปืนหมด เดี๋ยวปืนหมด ไม่ครับผม ปืนกอซ่าเอ็กครับผม แล้วก็เก็บอันนี้ไว้ก่อนชิปโอเคเพื่อนดาวครับ จะตายเลยหรือเปล่า อุ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องนะ อะไรอ่ะตกใจ คนมีคน เชี่ยไม่มีเครื่องดีดว่ะ ดาวหนึ่งครับผม มาเด้มาเด้มาเด้ เข้าเพ่ แล้วเพ่ ดาวสองครับผม
Triple kill.
ตรงนี้โต้ตอบได้
Quadra kill.
โอ้โหสุดยอดครับผม ไหนวะ จังหวะนี้ล่าเลยครับ บอกแล้วว่าล่าเลยครับจังหวะนี้ เบอร์3ตายนะ ต้องไปชุบก่อน เราต้องไปชุบก่อนนะครับ ไม่บ้า ฝนก็ตกไม่หยุดเลยจังหวะนี้ ประหยัดประหยัดหน่อยครับ <laughs> นะ เรายังไม่มีของแต่งกระเป๋าเลย ไม่มีคือไม่มีจริงๆนะเนี่ย
ตามมา รับทราบ
เพื่อนโดนครับจังหวะนี้ เพิ่มจะดันไปทำหาอะไรล่ะเพื่อน หลังเขามี โผล่มาเด้ สวย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้ติดกระทะเฉยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจัดให้ครับเพื่อน
skill cooldown อยู่ ตามมา
อุ้ย
ช่วยด้วย
เอ้าตรงไหนวะ โอเคไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเหี้ยโอ้โห อย่างเหี้ยเลยเอ้า อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย ควยเอ้ยสัตว์ โดนได้ไงวะ แม่งเมื่อกี้ไม่ทันมองเลย เหี้ยโดนหลอยครับพี่ ผมโดนหลอยครับพี่ เฮ้ยพี่ไม่เอาเกิน พี่ไม่เอาเกินเออสวยครับ สวยครั
Triple kill.
บโอ้โหตึงนะเนี่ย มาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหเรียบร้อย ปาระเบิดไปไม่โดน ไอ้ เอ้ย จังหวะนี้ยังไงครับผม เก็บเหรียญได้สวยเพื่อนชุบเราก่อน ไปซุปสิ ไม่ซุปกันเลยอ่ะเพื่อน ฮัลโหลนายไม่ชุบกันเลยอ่ะเพื่อน คนนี้วิ่งแบบ ไม่เอาขายแล้ววิ่งอย่างเดียวฮะแล้วมีคนอยู่ด้านซ้ายด้านขวา เอาเดี๋ยวใครจะชุบใครอ่ะ อุกใจอยู่เลย คิดยากอยู่เหรอว่าจะชุบใครอ่ะ ชุบเราก่อนสิเราตายก่อนนะเพื่อน มีคนว่ะ
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว เขาก็กำลังวิ่งมาหาเราแล้ว
Dominating.
ไอ้เหี้ยมาเลย แต่ก็ซ่าเอ็กด้วยแค่นั้นแหละ ชิบหายเอ้ย ไม่มีปืนชาร์จกันเลยเหรอวะ ขอดูแป๊บนึงนะเพื่อน ไปไปไป โอ้ย สวยชุบได้สองคนเลยทีนี้ ชุบได้สองคนละชุบได้สองคนละไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน แต่อย่ามีคนก็พอ อย่ามีคนก็พอ เปิด ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนลูกกระซองเลยพี่เอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยคนเต็มเลย เราไม่มีกระสุนน่ะ ไปทางไหนดีวะ แม่งไม่มีกระสุนเว้ย นะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ สัตว์ ตรงไหนก็มีไอ้เหี้ย เยอะจัดโอ้โหนี่ไง VSS ไอ้สัตว์ เย้ยเอาไม่นะ ตายครับ ตายครับนั่นนั่น ตายรหัสเดียวแล้วนั่นนั่น อือ เล่นลอย เรียบร้อยครับ ไอ้ห่า เรียบร้อย บวก55นะครับผมนะฮะ ได้5คิวครับผมนะฮะโอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ ก็ เรียบร้อย ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละมั้งครับมาพอให้หายคิดถึง Free Fire ก่อนนะครับผมนะฮะ ก็ใครอยากดูคลิป Free Fire อีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มหมดไฟแล้วนะครับผมนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าไปก่อนนะครับสุดหล่อวัยรุ่น สายตึง
Get too close, and you might get burned.